คันไหน อ๋อลูกค้าสวัสดีครับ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 
นี่ลูกค้านี่ลูกค้า
อ๋อสี่ประตูดีแม็ก
ใช่ครับ
ไป รถตัวไหนรถตัวไหนแบงค์ ตัวแซด เรียบร้อย เดิมเดิม โอ้ยพี่มาจากอุดรเลยเหรอ ทำไมไม่ขายที่อุดร
ยินเฮียใน TikTok ฮะ
เหรอ เลยมานี่เลย อุดรอาจจะราคาดีกว่าก็ได้นะ
ไม่มาเฮีย
เหรอ อืมสุดยอดเลยเว้ยเฮ้ย ลูกค้ามาจากอุดรขอบคุณมากนะครับลูกค้าที่เชื่อมั่นเชื่อใจมาสักไกลเลยอุดร กี่ชั่วโมงพี่แปด
มาตีห้านะฮะ
มาตั้งแต่ตีห้า
แล้วกลับไปไงเนี่ย
แล้ว กลับยังไงพี่
รับผู้โดยสารครับ
อ๋อกลับโดยสาร
งั้นต้องรีบทำเอกสารรีบกลับเดี๋ยวมันจะไม่มีรถ
อ่า อ่าโอเครีบดูรถ มาจากอุดร ก็ต้องมีแปดชั่วโมงไหมอุดร
ใช่
อืม
สวยกิ๊บ
รถสวยยางชุดนั้นน่ะ
เปลี่ยนยางใหม่
เออ แม็กก็ต้องเปลี่ยนแม็กเก่าแล้ว อ้าวเดิมเดิมเดิม สวย ดูแค่นี้แหละ เรามันมืออาชีพไม่ต้องดูเยอะ เอาแค่หางตาดูรู้แล้วว่าสวยนะเอาใครอยากได้รถกับบิ๊กสระแก้วนะครับทักกันเข้ามาครับฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับ